สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้อยก็จะมาพาทำปลาช่อนลุยสวนนะคะ ปลาช่อนนี้เราก็ซื้อมาจากตลาดให้เขาขอดเกล็ดเอาไส้เอา อะไรที่มันข้างในออก ให้หมดนะคะ แล้วเราก็มาล้างให้สะอาดนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็มาบั้งนะคะ บั้งเป็นเฉียงเฉียงนะคะ หั่นเป็นเฉียงเฉียงค่ะ แล้วเดี๋ยวป้าอ้อยจะตัดแบ่งครึ่งนะคะ แล้วเอาไปทอด เพราะว่าตัวมันใหญ่ ถ้าจะทอดเนี่ย มันต้องใช้น้ำมันเยอะมาก เราก็แบ่งครึ่ง จะได้ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะมาก ค่ะ เดี๋ยวดูกันนะคะ แบ่งครึ่งเสร็จแล้วนะคะป้าอ้อยก็จะมาทาแป้งโรยแป้งให้ปลาช่อนหน่อยค่ะ ป้าอ้อยก็ใช้แป้งทอดกรอบนะคะ เอามาโรยๆให้ทั่วๆค่ะ แล้วเวลาทอดจะได้กรอบๆค่ะ แล้วเราจะไปทอดกันนะคะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป รอน้ำมันร้อนนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาลงไปค่ะ มีสะดุ้ง มีสะดุ้ง ใส่ปลาลงไปนะคะ รอให้มันเหลืองค่ะ เราก็มาค่อยๆตะแคงดูก่อนนะคะ ว่ามันใช้ได้หรือยัง ยังไม่เหลืองเท่าไหร่ ยังไม่เหลืองนะคะ เราทอดต่ออีกสักพักน่าจะเหลืองแล้วนะ เราก็กลับดู โอเค เหลืองแล้ว กลับเลย สีสวยน่ากิน อุ้ย อันนี้เกือบไหม้แล้ว โอเค ยังใช้ได้ กลับข้างนะคะ เวลากลับข้างเนี่ย เราจะใช้เวลาไม่เท่ากับด้านแรกนะคะ เพราะว่ามันมีความสุกบ้างแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็รออีกหน่อยนะคะ น่าจะเหลืองแล้วนะคะ เหลืองแล้ว เราก็ตักใส่ตะแกรงเลย ใส่กระชอนไว้ สีสวยไหมคะ ตักใส่กระชอนพักไว้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำมัน ทอดขึ้นมาแล้วปลา สีสัน น่าจะกรอบ น่ากินมากค่ะ เราก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำยำกันนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็น ส่วนประกอบของน้ำยำนะคะ น้ำราดนะคะ ก็จะมี เริ่มจากอะไรก่อนดีเยอะมาก เอาน้ำพริกเผาแล้วกัน มีน้ำพริกเผา มีมะม่วงนะคะ มะม่วงดิบสับ แต่วันนี้ป้าอ้อยได้มะม่วงเหลืองไปหน่อย หาเขียวๆไม่มีก็เลยได้ มะม่วงเหลืองไปหน่อย แล้วก็มีมะนาว มีถั่ว มีพริก พริกขี้หนูนะคะ สับละเอียด น้ำปลา หอมแดง ตะไคร้ ใบสะระแหน่ แล้วก็ผักชีลาว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลนะคะ น้ำเชื่อม ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาส่วนผสมพวกนี้มา ปรุงรสนะคะ เอามาผสมกันให้ได้รส เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะคะ แล้วเราก็จะราดไปบนตัวปลาค่ะ เราก็จะมาทำน้ำยำนะคะ เราก็ใส่ น้ำพริกเผาลงไปนะคะ แล้วก็ พริกเราก็กะเอาเราชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ด น้ำปลา ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็ น้ำเชื่อมค่ะ เราใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยชิมดู แล้วก็บีบมะนาว ค่ะ แล้วเราก็คนๆนะคะ แล้วเราก็มาชิมดู ว่า ได้เท่าที่เราต้องการไหม ถ้าไม่ได้เราก็ค่อยเติมลงไปค่ะ มันเหมือนมืดๆเนาะ เอาใหม่ ค่ะ พอเราผสมแล้วเราชิมดูได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ใส่ผักชีลาวลงไป แล้วก็ มะม่วง เราก็คนๆหน่อยแล้วเราก็เอาไปราดที่ตัวปลาเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำยำนี้ราดลงไปบนตัวปลานะคะ แล้วก็โรยถั่วลงไปค่ะ แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลาช่อนลุยสวนของป้าอ้อย เป็นยังไงคะ น่าทานไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าอ้อยได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ